และกระเป๋าเริ่มเกมครับทีมชาติไทยเคลียร์ก่อนเลยนะครับในชุดสีแดงบุกจากขวาไปซ้ายก็แล้วเล่นเกมยาวครับวางมาจะ ขึ้นหน้ามาลูกนี้ใหม่เลยไปเยอะเลยครับ
ออกมาตัดได้เร็วครับทางเอาคิมฮุยครับต้องอ่านเกมด้วยนะครับประตูของกัมพูชา
อ้าวครับจับบอลไพ่เข้าทางเอกนิษฐ์ครับเอกนิษฐ์หุบเข้ามาแล้วให้ไปทางซ้ายครับ ฝากมาก่อนโอ้โหโดนล็อกเลยครับลูกนี้ไม่ฟาวนะครับฟาวหรือเปล่าครับผู้ตัดสินให้ครับโอ้โห จังหวะไปฉกมาจากเท้าเลยนะครับทางด้าน เสือนาวานะครับ
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะไม่ไม่ฟาวนะครับแต่ว่ามีแขนไม่ผลักทางวรชิตด้วยนะครับ นี่ครับขอคำอธิบายครับจากทางผู้ตัดสินครับ เซิร์ชนาวา
มาโน่นี่ก่อนเกมนี่ผู้สื่อข่าวไทยมีแอบไปถามว่าจะใส่เสื้อดำหรือเปล่านะครับแกบอกใส่เหมือนเดิมครับ ให้สัญญาณเพื่อนแล้วนะครับ เปิดมาเสาแรกมงเสยลูกนี้แล้วยังไงครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำไปแล้วครับต้องดูจังหวะสุดท้ายครับ ใครเป็นคนโดนบอลนะครับแต่มาโน่โพกิ้งนี่มาตีมือกับทีมสตาฟเรียบร้อยครับ
โอ้ขึ้นนำเร็วครับ หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่เรียกว่าสี่นาทีแรกโอ้แล้วดู action ครับแม่ถ้าดีใจเตรียมกันมาครับ โอ้ หนึ่งศูนย์ ครับตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับ
เป็นจังหวะกึ่งยิงกึ่งผ่านของเจ้ายิมวรชิตนะครับ
เพิ่งผ่านวันเกิดมาด้วยนะครับจากวันที่ติดโทษแบนนั่นแหละครับดูครับฟรีคิกของวรชิตครับแล้วโจนาธานอืม
โดนใครไหมครับเหมือนไม่โดนใครครับ
เหมือนไม่โดนครับ
แม้ว่าสุดท้ายเนี่ยคนที่ทิ่มเข้าไปจะเป็น ชนพัฒน์นะครับแต่ว่าบอลเนี่ยลูกนี้วิถีเข้าไปก่อนเหมือนกันต้องดูว่าจะให้เป็นเครดิตชนพัฒน์หรือว่าจะให้เป็นเครดิตของวรชิตนะครับเพราะกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปนะครับ
เหมือนบอลเนี่ยจะโดนหน้าแข้งของเสือดนาวาผู้เล่นของกัมพูชาด้วยนะครับ
ลูกนี้เปิดมามันระดับเข่านะครับจะย่อมงเคลียร์ก็ยากครับ
กล้องจับมาที่โจนาธานเข็มดีนะครับแต่ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนั้นนะครับ
ให้ที่เชฟพิพัฒน์ครับแข็งแกร่งและลายแทงช่องแนวลึกสวยเลยครับมาแล้วครับ หลุดเข้ามาจังหวะนี้ยิงลูกนี้ติดโอ้โหเกือบได้แต่ไม่ได้ครับจังหวะหลุดไปของเอลฟานดอลล้อครับโอ้หน้าเป็นประตูเหลือเกินครับการให้บอลแนวลึกของชัยวิพัฒน์นะครับ
ถึงประตูที่สองจังหวะแล้วโหม่งลูกนี้ติดเซฟซ้ำระยะเผาขนโอ้โห
แล้วโอ้โหจอจอครับ
ยิงหลุดไปเยอะเลยครับ จังหวะเท้าขวาครับ พยายามจะออกบอลจังหวะเดียวแต่ว่าโดนตัดกลับมาได้แล้วสวนกลับเลยครับ
เอาไปอีกแล้วครับ ลุยขึ้นมาเอาแล้วแทงมาลูกนี้เข้าขวาเข้าขวายิงชั้นแหลมติดเซฟของเจ้าวินครับ โอ้โหเนี่ยครับบุกเพลินๆเนี่ยมีสิทธิ์จะโดนเหมือนกันนะครับไทยเรา ก็ดูเองนี่ทางด้านของกัมพูชาเนี่ยตามหลังหนึ่งลูกแต่ไม่ได้รีบนะระวังบอลแนวลึกมาแล้วมีโอกาสส่งลูกนี้ยิงออกไปเองครับโอ้โห ให้บอลลูกนี้โดนบีบเนี่ยครับอย่างที่บอกครับกัมพูชาต้องระวังพวกเขานะครับในเกม counter pressing แบบนี้ครับแต่ไทยเรามีเกมเคาน์เตอร์เหมือนกันครับแม่พลิกไม่ได้ครับเอกนิษฐ์ โดนแย่ไว้ก่อนนะครับแต่ยังขยันย่างบอลมาให้ได้แล้วแทงลูกนี้สวยเลยครับเอาละครับวรชิตยังไงครับวรชิตดีต่อลูกนี้ไม่ทันกรวิทย์ยังเก็บได้ครับกรวิทย์ไหลมาแล้วไขว้ลูกนี้เบาไปครับวรชิตไม่ได้ประตูครับโอ้ควรจะเป็นประตูที่สองอย่างยิ่งครับ พลิกได้สวยครับเอกนิษฐ์ให้มาที่วีรเทพทางซ้ายมีนะครับโล่งๆเลาะเข้าในก่อนครับ ดูเหลี่ยมแล้วยัดตรงๆแล้วพลิกได้สวยยิงด้วยซ้ายลูกนี้สองประตูต่อศูนย์ครับ จากทางด้านของกรวิทย์สาและก็เป็นเมืองทองคอนเน็กชันอีกแล้วครับ
โอ้รู้ขาเข้าใจจริงๆครับคู่นี้ครับวีรเทพกับกรวิทย์จังหวะพลิกหลบสวยมากนะครับแล้วก็ธงล้ำหน้าไม่ขึ้นครับ สองศูนย์ครับ เวลา เรียกว่ากำลังสวยเลยครับครึ่งชั่วโมงครับสองประตู
อืมแล้วจังหวะแทงช่องของ วีระเทพนี่โชว์คลาสอีกแล้วนะครับ จังหวะบอลแรกในการพลิกเข้าไปสวยเลยครับแล้วเลือกยิงได้นะครับ
นัดที่แล้วก็ทำประตูได้ดูครับจังหวะให้โอ้โหไม่ล้ำเยอะเลยครับพยายามจะ ดึงกรวิทย์เหมือนกันแต่ว่า เดี่ยวๆแบบนี้ก็ไม่เหลือครับ สองศูนย์
บอลแรกเนี่ยแกหนีทางด้านเทียงบุญชัยมาเนียนๆเลยนะครับ และยิงด้วยซ้ายเนี่ยก็ตาม ตามจังหวะอยู่แล้วครับ
คนที่พยายามจะดึงทำลายจังหวะเป็นทางด้านของเชือนซานแชฟนะครับ แต่ว่าพลิกจังหวะตรงนั้นก็เรียบร้อยครับ นัดที่แล้วก็ทำประตูได้นะครับกรวิทย์
ออกขวาสุดนาคินนะครับถ่ายใช่ไหมครับจากซ้ายมาขวาครับ เจอลิมพิสุทธิ์มีอ้อมหลังไปลูกนี้แหมเล่นยากไปหน่อยครับลิมพิสุทธิ์ดักได้แต่ยังเข้าทางของนาคินนะครับนาคินไปต่อนาคินหักกลับมาวรชิตวรชิตดึงหนึ่งสองไหลมาลูกนี้เต็มข้อหรือเปล่าโอ้โหเซฟได้แล้วซ้ำยังไงครับ สามประตูต่อศูนย์ครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับอยู่ในตำแหน่งที่ดีและซ้ำเข้าไปอย่างสวยงามครับ สามศูนย์ ครับไทยนำกัมพูชาครับ
มั่นใจเลยครับทางมาโนโพลกิ้งครับได้ลูกที่สามช่วงท้ายครึ่งแรกครับ จังหวะซ้ำของวรชิตครับ สามศูนย์ ครับ ประตูได้เสียงไทยก็จะบวกเพิ่มมาอีกนะครับ
ครับ
ก็ยิงให้เยอะไว้ก่อนนะครับสีสันกองเชียร์ ชาติไทยวันนี้ดูกันแบบสบายๆครับ
อ๋อเรียกว่าซ้อมเกมรุกไปเรื่อยๆคือไม่ได้เร่งด้วยนะครับคือไปตามจังหวะครับ
จังหวะลุยตั้งแต่นาคินนะครับแล้วก็ซ้าย ซัดครับลูกนี้ของวีระเทพครับ
โอ้โหลูกนี้ต้องชมเจ้ายิมด้วยนะครับ คือยิงลูกนี้พยายามกดเรียดที่สุดนะครับและลอดขาทางด้านของเฮาคิมฮุยเข้าไปครับ
พยายามเซฟแล้วนะครับเฮาคิมฮุยแต่ว่าโอ้โหลูกยิงของวีระเทพแรงมากแล้วก็เกมรับของกัมพูชาเนี่ย จังหวะที่วรชิตไหลกลับมาแล้วไม่ได้ขยับขึ้นมานะครับพอยิงซ้ำปัดออกมานี่
ครับ
ก็ไม่ล้ำหน้านะครับ
ครับ
สามศูนย์ เลยครับ วันนี้งาน ดูเหมือนครึ่งแรกจะไม่หนักนะครับไม่เหมือนกับเกมสิงคโปร์นะครับก่อนประตูแรกจะมาครับใช่ครับ
วันนั้นก็จะยิงได้ครับ ให้บอลจังหวะนี้มันลึกไปหน่อยครับ
คือเล่นตอนนี้ได้ได้โชว์แล้วครับ
แต่วีรเทพ วีรเทพให้แล้วครับแนวลึกหลุดมาแล้วครับทางซ้ายมาไหมครับลูกสี่ลูกสี่สับซ้ายสับขวาแม่ไปติดขาตัวเองครับเอกนิษฐ์แม่
โอ้จังหวะสับละเอียดไปนิดครับอือหือ
แต่บอลกลับมาของเราครับซัดลูกนี้โอ้เกือบหายครับโอ้โห
ติดขาตัวเอง โอ้ทิศทางดีมากครับปลายมือครับ
โอ้โหถ้าไม่โดนถ้าไม่โดนนี่หายแน่ๆครับ ดูเตะมุมครับวรชิต เอาสวิงมาลูกนี้ได้มงแล้วไม่เข้าครับปัดได้ครับฮากิมฮุยจะตามซ้ำแล้วผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ
โอ้ถือว่าเป็น super save ครับ มาอีกแล้วครับ
มาอีกแล้วครับ ชิงหนึ่งสองยิงเลียดๆอ้าวไม่เข้าซ้ำอีกทีไม่ได้โอ้โหสองเซฟ
โอ้โห ดูว่าแปรแล้วผ่านมือไปแล้วชนเสาครับ แล้วขาอีกทีครับ ต้องชมเลยครับลูกนี้ครับ
แต่จังหวะชิงหนึ่งสองของวรชิตกับเบนเดวิสทำได้ดีแล้วนะครับ แต่หลังจากนี้เนี่ยจะไม่ได้พักแล้วนะครับเพราะว่าจะเตะกันแบบวันเว้นวันเลยครับ แล้วปาติกูตับสั้นหลุดมาครับปาติกูตับสั้นเข้าซ้ายลูกนี้ยังไม่ยิงล็อกเข้าขวาซัดแล้วเรียบร้อยครับ สี่ประตูต่อศูนย์ครับจากปาติกูสตาฟสันครับ
ทำประตูได้ในเกมนัดแรกกับมาเลเซียครับแล้วก็วันนี้เป็นตัวสำรองครับ ทำประตูเพิ่มได้อีกนะครับแพทริก กุตาฟสัน
จังหวะนี้ต้องเรียกว่านิ่งเลยนะครับ ทำท่าจะยิงซ้ายล็อกเข้าขวาและกดเข้าไปจนได้ครับ
โอ้ดึงเข้าขวานี่พื้นที่ ของประตูเปิดกว้างเลยครับ นี่ครับหลอกทางด้านของเทียมบุญชัยครับแล้วซัดลูกนี้หมดสิทธิ์กันนะครับโอ้เฮาคิมฮุยก็เอาไม่อยู่ครับ
คือมันเล็งเหลี่ยมมาแล้วนะครับบาจิคูตาฟสั้น
เลือกยิงได้เลยครับลูกนี้ สี่ศูนย์ ครับ ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันครับทางเคซิเกะฮอนดะ
ตุ่มตามเลยครับ อ่าเราจ่ายพลาดแล้วจะโดนตีไข่แตกหรือเปล่าเกือบโดนครับแม่ไปประมาทกันเองครับไทย อีลูกนี้
ทางทำไมหันมามองค้อนเลยครับกวิน
โอ้เล่นยากครับ
จ่ายพลาดครับ
เป็นชยพิพัฒน์นะครับโอ้โหลูกนี้โดนเสานอกครับ
ชยพิพัฒน์ เปิดแล้วจับบอลแม่มันลื่นนะครับจับไม่อยู่
เอาครับเบเนวิสยังไงครับเลาะเข้าขวาแรงยังมีนะครับตบกลับเข้ามาลูกนี้ยิงลูกนี้ยังติดลูกนี้จอจอปราติคูสตาฟสันครับ ยิงเข้าไปครับ นาทีแปดสิบแปดแล้วก็เป็นห้าประตูต่อศูนย์ครับสกอร์เท่ากับเกมที่แล้วครับ
ยิงเท่ากับเกมที่ชนะสิงคโปร์เลยครับสองลูกครับของแพทริก กุตาฟสัน โอ้ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับทาง เทสเกะฮอนดะ
คือสถานการณ์มันบีบว่าครึ่งแรกเนี่ยโดนไปสามนั้นครึ่งหลังต้องเปิดแรกโดยโดยธรรมชาติเลยนะครับ
ปัญหาของเขาก็คือเรื่องของเกมรับนะครับลงมาเป็นตัวสำรองครับแทนที่ของกรวิทย์ทัศาและยิงได้สองลูกดูครับจังหวะลุยเข้ามาแล้วยิงติดเซฟก่อนนะครับแล้วซ้ำโอ้โหระยะตรงนี้ก็ไม่เหลือนะครับ ยิงจังหวะแรกนี่ ทางเฮาคิมฮุยก็พยายามจะเซฟแล้วนะครับแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับ
ครับ
เมทีนะครับจังหวะที่ยิงไปติดบล็อก เนี่ยครับ แหม ไม่รู้จะทำยังไงครับ จังหวะโดนกระแทกแล้วก็ผู้ตัดสินเป่า จบเกมครับ ก็ ทีมชาติไทยวันนี้ครับของเราถล่มทางกัมพูชาไปห้าประตูต่อศูนย์ครับนี่ครับสองประตูจาก แพทริกกุตตาฟสันนะครับ ประตูจากกรวิทย์ทัศา วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแล้วก็ทางด้านของธนพัฒน์บัวพันธ์นะครับ
ครับ ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับวันนี้สำหรับทางด้านของ ช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะครับก็เป็นเกมที่พวกเขาไม่ได้เร่งรีบอะไรมากมายนะครับเล่นไปตามจังหวะเกมแล้วก็สุดท้ายก็ค่อยๆไล่ยิงไปแล้วเอาชนะไปได้ถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับ